ไม่ยังไง แม็คโครครับ
อ้าว
แม็คโครอันใหญ่มาก
ไปดิ ไปดิ
ไง
ไปตรงนู้นดิ ไปเลย เฮ้ย
อย่างครับ เนาะนี่เอาครับ นี่อ่ะ พวกปูน แม็คโครครับ เดี๋ยวเราอ้างมีว่าไผ่
ไป
มามีว่าไผ่มามีแม็คโครหายครับ ไป
ไปกัน
ไป งบไผ่มากครับผมมันงบแม็คโครหายครับ
เปิดดิเปิดประตูดิ เปิดได้ไหมอะ
มันเงาะ มันเงาะโอ้เอ
และขึ้นไปดิ เฮ้ยขึ้นก่อน
เนี่ย
ไม่นั่งก่อนนะ
ว้าวมันนี่ฮะ
โอ้ยนกยังไง
มันนี่มันนี่
ไปขึ้นรถก่อนนะ
หาไงเออหาไงมาก
รถก่อนนะมาแล้วพี่เวสมาถ่ายรถไปต่อ
เดี๋ยว นี่ครับเนาะ โอ้ยมาก งออืม อืมฮะโอเค นี่ครับ นี่ครับโอ้ครับ อืม
ไปตรงนู้นกันปะ
เออบ้านไม่รู้ครับผมบ้านยังไม่รู้อ่ะครับอ่า
นี่นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาดูบ่อกันค่ะ บ่อก็คือพี่เวทก็ถ่ายตัวเองมั้งสิ
ไอ้หายครับหายหายครับ
นี่นะคะ มาเลยค่ะ ระวังนะคะ
อ่าฮะ
มาตรงนี้เลยค่ะ เร็วๆนะคะ
มีอายครับนี่
มีทรายนะ
มีอายครับโอ้โหครับอืมครับครับ ไอ้อายครับอืม
นี่นะคะมาทางนี้นะคะ
ครับ โอ้ครับ
ทางนี้ค่ะ
อ่าครับผม
นี่นะคะบ่อของเรานะคะ
นี่ฮะหมอฮะ
นี่นะคะทำการบ่อของเรานะคะ
นึกว่าอันอยู่
บ่อใหญ่มากเลยนะคะ
อืม
ไปลงไม่ได้นะคะ
<coughs>
ไปกันค่ะไปที่ตรงนี้กันค่ะ จะไปไหมคะ จะมาแล้วค่ะ มาสิคะ โอ้เรือล่ากันค่ะ
ยังโอ้ครับ
ไปขึ้นรถกันค่ะ
อ่า
สตาร์ทรถไปไหนกันคะวันนี้
ไป ครับ
กันขึ้นแล้วค่ะมาขึ้นดิ ขึ้นไป
ไม่เห็นครับ
ขึ้นไปไปชมวิวนะคะ
เนี่ย
ไปกินน้ำก่อนนะไปกินน้ำลูก
นี่นะ
ไปดิไปกินน้ำดิปะ
น้ำ
เอานั่นมันก็ปวดเราก็ดูเสา แล้วก็ต้นเจ้าก่อนนะก็เอาแค่5,000
น้ำฮะ
จ้าจังหวะ
อืม
แต่ว่า10,000ก็พอเอาไปอยู่ด้วยล่ะ มันไม่ได้ลื้อไง ไปนี่เปลี่ยนสังกะสีคือเปลี่ยนสังกะสีเฉย
อ่ะ อ่ะอ๋อ
เบอร์
ทำครัวทำหม้อสบายใช่ไหม
อืม
นี่นะฝา จะปิดให้ จะถือให้ ระวังน้ำหล่นนะ
อืม โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม มันอ้วนอีครับ
เดี๋ยวเราไปวางกัน
เนาะไอ้น้องถึงมึงอี ถึงไม่ เนาะเมียงถือนะ
เฮ้ย
ถือนะ
แป๊บนึง
ไอ้อีเนี่ย
มา
หาย หาย
ดู ดูนะดูขึ้นไปแล้ว
วะ ไปครับไปครับ
ไปที่ เดินดิ เดี๋ยวเดินตาม
ตามมาตามมา
นะคะ
ไป ไปมาหูแตกอ่ะ
นี่นะคะที่ของเรา นะคะตามเขาไปเลยค่ะ นะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ที่ตรงนี้ค่ะ
ดูฮะ
ดูบ่อนะคะ
ดูฮะ
บ่อจะเป็นขนาดนี้ดู
ใช่ไม่ใช่
บ่อ นี่ นี่ดูรถนะคะรถเต็มเลยค่ะ
โอ้ไปครับมันเหลือตายฮะ
นี่เด็กต้องไปตรงนี้เราก็กลับคืนมาได้ ลงไปดิ
ตายตายหีตายหี
นี่นะคะ
ไป
นี่นะคะ
ไปไม่โอ้เออ
ลังเดินตามเขาไปค่ะ
เอาไม่โอ้เออ
ไปค่ะไปดูเม็ดโคต่อค่ะ วิ่งไปนู้นนะคะวิ่งไม่ทันค่ะ นี่นะคะ
ไม่ออก
นี่นะคะ
ไม่ออก
นะคะ ใส่ไป
งาน ไม่ทำงาน
นี่เอาไป
อ่ะ
ไป
อืม
ไปตรงนู้นดิข้างหลังดิ
อืมอ่ะ
มานะคะ ตามหลังมานะคะ
ใช่
นี่นะคะ นี่นะคะต้องใหญ่กว่านะคะ นี่ โคตรใหญ่เลยค่ะมาขึ้นตรงนี้ค่ะมันขึ้นบนไดขึ้นไปตรงนู้นกันนะคะ ถือโทรศัพท์แป๊บนึงค่ะ แล้วขึ้นมาตามนะ แป๊บนึงนะ
มา
มา
ครับ
ไปดูทาง ไปท้ายรถด้วยนะ ไปขึ้นไปท้ายรถ ไม่ค่ะคุณ ไป นอนดีกว่านะ พี่เบสบอกว่าให้กับนกหัว พี่เบสบอกว่าหัว
ฮะ ยา
พี่จะไม่ไป
ยายา
เอาอีกตั้งหลายชั่วโมง
ยา อืมโอเค
ไอ้ค่ำเลยเดี๋ยวนอนบ้านยาย
นะฮะ
เดี๋ยวนอนบ้านยาย
เออ
ไปถ่ายข้าง
อ่า โอ้โห
กระโดดดิ
อู้ เหีย เหียไอ้โห
มาตรงนี้ดิกระโดดตรงนี้ดิ มา
ไอ้โห
โทรศัพท์มา เดี๋ยว
ไป
เว้ย
งูฮะอ่ะงูงูฮะ
จริงนะจริงนะ เอ้ย อย่ากระโดดอย่า
ใช่ งูที่หนู อ่ะ
หันดีๆ
ฮะ
หันดีๆดิ
ว่างูอ่ะ
หยุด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  หยุดหยุดหยุด กระโดดแค่ตรงนี้กระโดดแค่ตรงนี้
เออว่าอ่ะเนาะ งูฮะ งาน
ลงดิ อ่ะเดี๋ยวตอนกระโดดเดี๋ยวถ่ายให้
อบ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 เนี่ยอบเนี่ยอบ โอ้โอ้อบอบ
ไปเลยไปเลยข้างหลังไงยังไม่ได้ปิดเลย
อ้าวนี่ฮะ
ไปไหนต่อ
เนาะ พักอ่ะไง
พักก่อนโอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน